เขาขี่มาไฟฟ้าเมาเนี่ย
ไม่พ้น
สวัสดีค่ะ นี่คือสารคดีเชิงข่าวที่ให้ความเป็นจริง สะท้อนปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่ยานพาหนะในยุคปัจจุบัน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้ขับขี่เอง หรือบุคคลรอบข้าง จากนี้ไปเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกับภาพ Reality อุบัติเหตุบนท้องถนน ที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่อย่างใกล้ชิด
เหตุการณ์แรกเป็นชายคนหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากอาสากู้ชีพแล้วนำส่งโรงพยาบาล แต่ผู้บาดเจ็บไม่ยอมรับการปฐมพยาบาล ซึ่งสร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก เรามาติดตามดูกันครับ ว่าเหตุใดชายคนนี้ถึงไม่ยอมรับการรักษาจากเจ้าหน้าที่
ถ่ายแค่ตรงนี้พอด้านในไม่ต้องถ่าย
นี่
นี่คือคนเราพูดไม่รู้เรื่อง
แฟนเข้ามายังง่ายกว่าพี่02ครับ จำไม่ได้
เยอะมาก
ก็ขับแซงนี่มาพอแซงปุ๊บเปิดลงสะพานตึ้มเปิดไฟใส่
เดี๋ยวรักษาตัวก่อนนะ
ไปทำแผลก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่านี้นะ เพราะแผลมันใหญ่มากเลยพี่
ไม่ต้องคอยเดี๋ยวพี่โทรหาแฟนให้เอาเบอร์มา
ผมโทรบอกให้
ไป รักษาตัวก่อน แล้วใช้พรบรักษาเอาไป เรียกแฟนมา
ไปพี่มาถึงทางเข้าไปป่ะ ไป แล้วรักษาตัวไป
ไป
ไปทำแผลก่อนไป ลูกชายพี่ไป
รักษาตัวก่อนเอาตัว
แผลก่อนเนาะใช่แล้วมัน
เอาตัวให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวโทรหาแฟน
ก็เดี๋ยวไปทำแผลก่อนไงเดี๋ยวผมโทรบอกให้
โทรไปผมบอก
02 02 เลยพี่ 02นะ
02เอานะ 02 872 74เขาอ่ะเอ้ย 02 872
872ครับ
872 7463
7463
ครับผม โทรเลยครับ
พี่ครับเหตุที่เกิดขึ้นจะมีช่วงในวันไหนบ้างครับ
จะเกิดช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์ผู้บาดเจ็บประมาณ 7-8 ราย แต่ถ้าเนื่องเกิดมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่แล้ว 3-4 ราย
เหตุการณ์ต่อมาเป็นเหตุการณ์ชนกันระหว่างรถขายลูกชิ้นกับรถแท็กซี่ ที่ไม่สามารถเจรจาค่าเสียหายกันได้ รถแท็กซี่จึงจำเป็นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อพ่อค้าลูกชิ้น
ไหวปะครับ ไหวไหม
ไม่มีอะไร
เมาหรือเปล่า
เฮ้ยพูดได้ไงเมาได้ไง
เอ้าถ้าเคลียร์ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ไม่ต้องเรียกตำรวจนะ
ก็ไม่มีอะไรนะ
พี่ครับแล้วอย่างนี้แล้วมันจะยังไงต่อครับเนี่ย ถ้าสมมติเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันจะเสียหายแล้วคือพี่ต้องไปรถคันนี้ต้องไปคืนใช่ไหมครับ
ครับรถเช่าเข้ามา
อ๋อรถเช่า
ถ้าเขาไม่รับผิดชอบเลยผมก็ต้องไปรับผิดชอบเองไง
อ๋อ
ผมว่าปล่อยไปไม่ได้เมื่อกี้ผมจะไปสน.จะไปไม่ได้กลัวเขาหนีไงเมาคุยไม่รู้เรื่องด้วย ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อกี้รถไอ้ สน.เขาผ่านมาผมก็แจ้งเขาก็บอกเดี๋ยวมา รู้คอยอยู่เนี่ย ไม่ นี่อย่างเดียวครั้งแรกผม ขอ 2,000 บอกไม่มีอย่างเดียว ผมจะไปแบบไม่ต้องให้ถึงตำรวจไง ไปเกาะรถมา 1,500ก็ยังไม่มีไม่รู้จะพูดยังไงล่ะเขาก็พูดอย่างเงี้ย คุยไม่รู้เรื่องก็ เขาผมก็ไม่อยากให้ถึงตำรวจนะฮะถึงเรื่องมากไงเขารู้แล้วเขาเมาด้วยถ้าเขาไม่เมาไม่เป็นไร เขาคุยกันเรื่อง นี่เขาเมาไม่รู้เรื่อง ผมจนปัญญาไม่รู้จะนี่ยังไง ถ้าพวกน้าๆน้องๆไม่มาผมก็คงจะอยู่นี่แหละคือไม่ให้เขาไปอย่างเดียวก็เลยจะไปเองก็ไม่ได้ ผมไปเองปล่อยรถไปเกิดเขาหนีไปอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เมา
เป็นท้ายเลยเดี๋ยวพูดให้ฟังขี่เข้ามาเลยไม่ใช่ของเขาพี่ ขี่มาคือของเขา แต่ว่าเขาจะเรื่องเราผมไม่ว่าหรอกเอาคือเอา แค่นั้นเอง แต่เขา จะหนักเลย ผมไม่ได้มาหรอกพี่ผมไม่ได้เมา จริงผม <coughs> ขี่มาก็ธรรมดาเฉย ไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่มีอะไรหรอก ผมมาขายของก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะเมาอะไรหรอก
ต้องถึงตำรวจแต่ส่วนผมไม่มีอะไรหรอกผมทำก็ นี่ก็ถึงตำรวจแล้วก็ ไม่มีอะไร แค่นี้ อยากให้เขา รู้จักรับผิดชอบบ้าง เมาแล้วเมาต้องรับผิดชอบแต่ไม่ว่าไม่เมาแล้วไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้คนโตแล้วไม่ใช่เด็กคุยกัน
ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2แล้ว แต่จะมีใครรู้ว่าต่อจากนี้ไปจะมีใครต้องสูญเสียจากน้ำเมานี้อีก